คนมี
โอ้ยคนมีระดับเด้ สร้างระดับที่นี่
ระดับน้ำ
<laughs> ระดับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ วันอังคารเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายวุชโรก็ได้รับคำสั่งมาจากทางคุณครู เพิ่นบอกว่าอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านคุณครูเพิ่นสิเฮ็ดฝ้าครับพี่น้อง ก็เลยสิไปจับ ไปบายซอยพ่อเฒ่าครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าหลานใกล้จะคลอดแล้วเพิ่นสิติดแอร์ให้หลานเพิ่นนะครับผมก่อนจะติดตั้งแอร์ต้องมีฝ้าก่อนครับ ติดตามเบิ่งครับผมวันสิคูใส่หัวบ่
ไอ้ คนมีระดับเนาะเจ้านี่
โอ้ยคนมีระดับเด้ สร้างระดับที่นี่
ระดับน้ำ
<laughs> ระดับ
君の虜になってしまえばきっと。
สวรรค์สวรรค์ ตั้งใจทำงานมือไงพี่น้อง เขาต้มไก่มาแรงต้มไก่แซ่บๆครับพี่น้องครับ ขออยากถอนขนก่อนเด้อ มัดสมีมันเหย คันบ่เคยบ่ได้กินนะ พวกมาถามสองนะพวก แดงนี่คือหู หยอดล้างอยู่ไหมเออ
เนี่ยจานจานมั้งลอง
คุณเขาห่อน ใครอยู่ อัปเดตวันแรกครับพี่น้องครับ ได้ซ้ำนี่ละเมื่อนี้ครับพี่น้องเฮ็ดเครื่องมือ นี่ พอเฮ็ดได้แล้วครับพี่น้องครูพักรักจำครับจ้างเขามาเฮ็ดอยู่นี่แปดร้อยเทื่อแหละ จอบเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดตัว <laughs> ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะว่า ว่ามันเป็นไหนมันได้โยดใส่หัวอยู่บ่ <laughs> วันแรกผ่านไปครับพี่น้องครับ เฮ้